เป็นไงครับ งานบวชเพื่อนปาล์ม
ดีครับ สนุกดีครับ
ยังไม่เห็นพระเลยครับ
ยังไม่ใช่พระตอนนี้เป็นนาคอยู่
ยังไม่เห็นหน้าเลยครับ
โอ้ยนำหน้าเลยคนสวยเรานำหน้าเลย
เรียงลำดับ
เดี๋ยวดูหน้าลูกดูหน้า ดูหน้าเลยดูหน้าเลยลูกถ่ายรูปแล้วดูหน้าเลย ไม่ต้องไปดูข้างหลังลูกดูหน้าเลยครับเดินถ่ายรูปสวยๆลูกดูหน้าเลยครับเดินดูหน้าเลยเดิน
เค้นมาเค้นมา
เลยเดินตามเลยดูหน้าลูกดูหน้าดูไปไกลๆเลยดูหน้าลูก
ไปข้างหน้าให้แม่แม่ไว้ไปข้างหน้ายังยังยังไม่ตลอด
ช่วยทุกคน
ต้องอธิษฐานจิตนะ นาค
ว่าจะละอะไรบ้าง
อ่าละโอ้ย เต็มหลังเลย
แถวแถวหน้า
จับตัวได้นะเพิ่งจะเพิ่งจะรู้ตำนานนะครับว่าถ้าเป่าเป่าเป่าแห่นำขบวนหน้าจะได้เป็นเทวดา แต่พอดีอยากเป็นนางฟ้า
อยากเป็นนางฟ้าต้องไปลำหน้าหน้า
เออให้ไปลำไปลำไหม
เอาไปถ่ายหน้า